ติ่งแน่แน่ EP ที่3 มีหนอโต๊ะกับกู
ไม่ก็ให้มันรู้ไปสิว่าใครจะเป็นติ่งป้า
กูก็อยากรู้เหมือนกัน
กูเป็นติ่งปลอมเหมือนที่เฟย์บอกกูเอาใหม่ได้ไหมอะ หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพบกับรายการ
ติ่งแน่แน่ EP ที่3วันนี้ก็มาเจอกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะ
แล้วทุกวันพุธเราก็จะมาเจอกันยังไงล่ะคะ
ใช่
เนื่องจากว่านะคะเราไปดูรายการรักหลับกับออฟกัน EP ที่ 8 ก็คือเป็นแขกเชิญเป็นพี่เตกับพี่นิว
ใช่
แล้วเขาเล่นเกมอะไรกันนะ
เขาเล่นเกม X O X O
ใช่ เราก็เลยเอาเกมนี้มาเล่นนั่นแหละเดี๋ยวไปฟังกติกากันแล้วก็ไปเล่นเกมกันแล้วว่าเราอ่ะมีทีมงานเข้ากล้องด้วยหนึ่งคน
นั่นก็คือ
โดนัท
ไปฟังกติกากันเลยค่ะ
ไปเลย
เกม XOXO ปกตินะคะในรายการรักหลับกับออฟกันจะถามคำถาม ถ้าคำตอบคือใช่ให้ยื่นหน้าไปที่ตัว O แต่ถ้าไม่ใช่ให้ยื่นหน้าไปที่ตัว X แต่ว่า ติ่งแน่ของเรานะ มันไม่ธรรมดาเลย เราจะให้ทีมงานค่ะไปหาข้อมูลเกี่ยวกับออฟกันมาให้เราตอบใครจะเป็นติ่งตัวจริง ไปดูกันเลยติ่งแน่
ติ่งแน่
เราก็มีสมาชิกมาเพิ่มคือ
โดนัทค่ะ
นี่คือในนี้
โอเค
แล้วเราก็จะมาแบบว่าเริ่มเล่นเกมกันเลย
อันนี้คือ
เป็น XOXO
แต่ว่าเราจะไม่นั่งจับมือกันแบบใน EP ที่ 8 ของเขานะคะ เพราะเราไม่ได้จิ้นกันหรือเปล่าเราไม่ได้มีหนอโต๊ะกับกู
ไม่ดีมั้ง
อืม
กูเป็นติ่งปลอมเหมือนที่เฟย์บอก
ติ่งปลอม
ก็ให้มันรู้ไปสิว่าใครจะเป็นติ่งป้าติ่งป้า
กูก็อยากรู้เหมือนกัน
ติ่งแน่
พี่ออฟไม่ชอบออกกำลังกายใช่หรือไม่
หนึ่งสองสามเกือบแล้ว
อ้าว
มึงพี่ออฟไม่ชอบออกกำลังกายไม่เดี๋ยวมึงคือเหมือนกูจะตอบว่าพี่ออฟไม่ชอบออกกำลังกายแต่ว่า มันกูลืมไปว่ามันถามว่าใช่ไหม
จบแล้วจบแล้ว
เยี่ยมมากเลยอ่ะ
พี่ออฟไม่ชอบออกกำลังกายนะคะแต่ว่าตอนนี้ต้องออกกำลังกายเพราะว่าเขาจะไปเล่นซีรีส์
Not me มึงเอาใหม่ได้ไหมอ่ะ
เฉลยพี่ออฟไม่ชอบออกกำลังกาย
เย้กูต้องฟังคำถามกูต้องตั้งสติ
ติ่งแน่
พี่กันบ้างทีนี้พี่กันบ้างพี่กันเป็นคนกลัวจิ้งจกใช่หรือไม่
หนึ่งสองสาม
พี่กันกลัวจิ้งจกใช่แล้ว
มึงถ้าคำถามเมื่อกี้เอาใหม่กูได้หนึ่งคะแนนเหมือนซ้าย
ไม่ได้ไม่ได้ อ่ะเฉลยเฉลยมา
ใช่พี่กันกลัวจิ้งจก
อืมถูกแล้ว
ติ่งแน่
โอเค
มันต้องมีข้อที่ทรายตอบไม่ถูกบ้างแหละ
ต่อไปต่อไปต่อไป ต่อไปพี่ออฟชอบแต่งตัวแบบฟิตฟิตใช่หรือไม่
หนึ่งสองสาม
ไม่ใช่เพราะว่าพี่ออฟอะชอบแต่งตัวแบบวินเทจเสื้อฮาวายสะสมของเก่าๆอะไรอย่างงี
ใช่ เอ้อ
เฉลยเฉลยเฉลย
สรุปไม่ใช่
ถูกต้อง
อ๋อเย้
ติ่งแน่
ต่อต่อต่อพี่กันใส่รองเท้าไซส์38ใช่หรือไม่
หันหน้าหันหน้าเร็ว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  หันหน้ามาชิดๆกันหน่อย อ่ะหนึ่งสองสาม
โอเค
3839ใช่ไหม
ใช่28 29
3839
ถูกต้อง
กี่
ติ่งแน่
ต่อต่อต่อไปต่อไป
โอเค
มึงได้น้อยก็กูหนึ่งคะแนน
เออ
ไม่ดีมั้ง
คำถามนี้อาจจะยากนิดนึง
เออ
พี่ออฟพี่กันเจอกันครั้งแรกในรายการใช่หรือไม่
หนึ่งสองสาม
ไม่ใช่พี่ออฟพี่กันเจอกันครั้งแรกที่งานบุญตึก
ใช่
ไม่เห็นยากเลย
โอ้
ถูกต้อง
โอเค
เย้
ติ่งแน่
น้องสาวพี่กันชื่อพรีมใช่หรือไม่
หนึ่งสองสาม
น้องสาวพี่การชื่อพิมวลีพิมวลี
สาวที่อ่านชื่อพิมพ์ อืม
อืม
ติ่งแน่
พี่ออฟเป็นคนไม่ชอบนาฬิกาใช่หรือไม่
หนึ่งสองสาม
ชึบอ้าว
อ้าวทำไมไม่ติดกัน
พี่ออฟชอบนาฬิกามาก
แล้วมึงตอบไม่ชอบ
ใช่หรือไม่
ชอบนาฬิกาใช่หรือไม่
พี่ออฟเป็นคนไม่ชอบนาฬิกาใช่หรือไม่มึงตอบใช่แต่ว่าออฟตอบไม่
เห็นไหมสับสนคำถามเหมือนกูเลย
พี่ออชอบนาฬิกาเธอชอบมาก
ใช่ ใช่ชอบมาก
ไม่เรานาฬิกากุชชี่มิกกี้เมาส์ว่าใครจำได้บ้าง
เอ้ย อยากจิ้น
เขาซื้อให้พี่กันไม่ใช่ซื้อให้ไม่ช่วยออกเพื่อนกันแหละออกตังค์ซื้อนาฬิกาให้อะเพื่อนกัน
เอ อ เออเพื่อนกันแหละพี่น้อง
ติ่งแน่
อ่ะทวนก่อนว่า O คือใช่ X คือไม่ใช่ อ่ะคำถามต่อไปพี่กันชอบอยู่คนเดียวใช่หรือไม่
เดี๋ยวนะพี่กันชอบอยู่คนเดียว ใช่หรือ
หนึ่งสองสาม
เฮ้
โอเค
พี่กันไม่ชอบอยู่คนเดียวเพราะว่า
เขาชอบอยู่กับพี่ๆเพื่อนๆ
ทำไม
ใช่
อืม
เวลาอยู่คนเดียวเราต้องหาเรื่องออกจากบ้าน
เขาชอบปาร์ตี้เขาชอบเต้น
ใช่
อืม
โออิงอือเออโยโยไป
ถูกต้อง
เย
เย้้
ติ่งแน่
ต่อไปพี่ออฟเป็นคนใจร้อนหรือเปล่า
เฮ้ย
อ่ะ
คำถามยากว่ะ
เออ มึงคือ
เอาตอนนี้หรือเมื่อก่อนอะ
ทุกตอน
ต้องเดาแล้วต้องเดา
เอาตอน
อ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง แชะ
คืออันเนี้ยขอพูดก่อนเฉลยนะ มันมีสัมภาษณ์หนึ่งที่เขาบอกว่า
อืม
ปะปีใจเย็นขึ้นแล้ว
ไม่ใช่อ่ะเอามันจะต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนจะตอบเลยว่าเป็นคนใจร้อนมาก
ที่พี่การพูดอ่ะเออ ใช่ ใช่
แล้วมันนั่นแหละมันเหมือนกับพูดในคอนเสิร์ตว่าตั้งแต่รู้จักพี่กันมามันทำให้ผมเป็นคนที่แบบ
ใจเย็นเออ
ใจเย็นลงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบตอนนี้ใจเย็นแต่ว่าก็ยังเลือกใจร้อนอยู่เพราะว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะ
ใช่ เขาก็ชอบเขาก็ อาจจะเป็นคนชอบกรีดชอบโวยวายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตีว่า
อืม
ยังใจร้อนอยู่ละกัน
ใช่
โอเค
ถูกต้อง
เย้
ติ่งแน่ๆ
ต่อไปรู้จักพี่กันมากน้อยแค่ไหนกันอ่ะ
โอเค
พี่กันชอบสีฟ้าใช่หรือไม่
เฮีย เอ้ย
อ่ะ
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สอง
เขาชอบหลายสี
อ่ะ
และหนึ่งในนั้น
คือสีฟ้า
ถูกต้อง
ติ่งแน่ๆ
พี่ออฟเป็นคนที่ไม่ชอบสีดำใช่หรือไม่
เดี๋ยวเอาขอแป๊บนึงนะพี่ออฟเป็นคนที่ไม่ชอบสีดำ
อ่ะหนึ่งสองสาม
พี่ออฟชอบสีดำมากใช่ไหม
ถูกต้อง
โอเค
เย่
โอเค
งงอยู่เอ้ยเดี๋ยวกูฟังคำถามผิดเลยเนี่ย
ติ่งแน่ๆ
ต่อไปต่อไปพี่กันชอบกินปลาร้าใช่หรือไม่
หนึ่งสองสาม อ่า
ถูกต้อง
เย้
พี่กัน
ทำไมอ่ะทำไม
พี่กันชอบกินส้มตำ
พี่กันชอบกินส้มตำชอบกินอะไรที่มันเผ็ดเผ็ด
เผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บ
เคยกินไอ้นี่มัน
แซ่บแซ่บเหมือนเขาอ่ะ
น้ำซุปของญี่ปุ่น
เอ้ย
เฮ้อ
ที่เป็นไข่ออนเซ็นอะไรเงี้ย
อ๋อเคยแล้ว
เออเออเออ
เออ
เคยแล้วเคย
รู้ป่ะนี่เขาว่าไปเอาพริกอะมาเติมเพราะว่ามันไม่อร่อยมันไม่แซ่บ
ใช่ใช่ เออเขาชอบกินอะไรแซ่บแซ่บแซ่บ
โอเคเชื่อแล้ว
เออใช่ใช่
เหมือนตัวเขา
ต่อไปต่อไปพี่ออฟชอบฟังเพลงก่อนนอน
ใช่หรือเปล่า
ใช่ไหม
คิดอีกหนึ่งสองสาม
อ่ะ ถูกปะ
ถูกต้อง
เย่
น่า
หนึ่ง
เขา
จะชอบเพราะว่าชอบฟังเสียงฝนเสียงอะไรเงี้ย
ใช่เขาชอบฟังอะไรที่มันแบบให้มันผ่อนคลาย
จิ้งหรีดอะไรเงี้ย
เออกูก็ฟัง
ไม่ฟังนี่ฟังไม่ได้
นี่ก็ฟัง
นอนไม่หลับ
ฟังทุกอย่าง
ติ่งแน่ๆ
ต่อไปต่อไปต่อไป พี่กันเป็นคนที่ขาดลิปสติกไม่ได้เลยใช่หรือไม่
อ่าหันหน้าเข้าเร็ว
หนึ่งสองสามติ๊ง
หนึ่งสอง
เขาพกลิป3แท่ง
ใช่
ของจริงปลอมเมื่อเอาจริงว่าเราถูกทุกข้อถ้าเราไม่แบบว่าสับสนคำถามอ่ะ เฮ้ย
ติ่งแน่ๆ
มาพี่ออฟเป็นคนที่ไม่ชอบพูดคำหยาบ
เดี๋ยวขอทวนคำถามมาอีกรอบนึง
ไม่ชอบ
พี่ออฟเป็นคนที่ไม่ชอบพูดคำหยาบใช่หรือไม่
หนึ่งสองสาม
ใช่ไหม
ใช่
เออ
ถูกต้อง
โอเค
ติ่งแน่ๆ
คำถามสุดท้ายพี่การเป็นคนที่ไม่ค่อยฉีดน้ำหอมออกจากบ้านใช่หรือไม่
โอเค
หนึ่งสอง
สองสาม
น่ะกูเข้าใจ
ติ่งแน่ๆ
เย้
สรุปคะแนนออนได้15คะแนน
เย้
และทรายได้ไป13คะแนน ผู้ชนะในเกมนี้คือ
ออน วีด้วยออนวีชนะแล้ว
ติ่งแน่ๆ
ค่ะวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะกับติ่งที่ได้ EP ที่ 3แล้วก็ไปเจอกันใหม่
3
EP หน้าไม่รู้ว่าเราจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรก็ต้องรอดู
ใช่แล้วก็อย่าลืมนะคะเราฝากติดตามFacebook Instagram แล้วก็ TikTok ของเราด้วยนะคะ
ใช่
อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วกด Subscribe ด้วยนะคะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะคะ
โอเค
คอมเมนต์ด้วยนะทุกคน
อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ FRIENDSHIP ค่ะ
ใช
ใช่
แล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
ติ่งแน่ๆ
คืออะไรรู้ไหมพี่ออฟไม่ชอบออกกำลังกายใช่พี่ออฟไม่ชอบออกกำลังกายก็คือมันเป็นตัวกากบาทนะ
เดี๋ยวนะกู
แพ้แล้วผ่านทุกคนเอ้ยเดี๋ยวยังไม่เฉลยเลยนี่
อ่ะ
มึงมันเคยมีเหตุการณ์หนึ่งที่ไปบ้านพัก ไปทำงานที่ไหนแล้วเขาแบบว่ามีจิ้งจกเขาก็ไปเรียกทุกคนมาแบบเพื่อจับจิ้งจก
ใช่ใช่เออ
ออกให้เขา อย่าเพิ่งไหนๆก็ให้โดนัทมาเข้ากล้องแล้ว
อืม
โดนัทคิดว่าพี่กันเป็นคนยังไง
โอ้ย
ไม่จากที่ดูฟังที่แท็กแบบถามแล้วกูพวกกูก็ตอบอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อไม่ได้ฟัง
ย้อนไปมาก ไม่รู้ดิก็ไม่ค่อยได้ติ่ง
เห็นไหมเห็นรูปเห็นอะไรไหม
พี่ออฟพี่กันอ่ะ เออเห็น
เออเป็นไงน่ารักไหม
ก็น่ารักแบบตัวเล็กสมมตินี่เคยเจอพี่เขาอยู่แบบ
เออ
เฮ้ยเขาเจอที่ไหน
เฮ้ยเคยเจอที่ไหน
เอ็มควอเทียมั้ง
อ๋อ
จะบอกว่านี่ไม่เคยเจอพี่กันเลยเพราะว่ามาติ่งตอนที่แบบมันโควิดแล้วอะติ่งตอนแบบว่าทฤษฎีจีบเธอช่วงนั้นแบบเฮิร์ตรู้สึกมันเข้ากับชีวิตก็เลยไปดูก็เลยติ่งเลยแบบชอบเลยแล้ว
อ๋อ อืม
โอเค
ใช่เกมนี้เราแพ้
มึง เกมนี้เราชนะแล้วว่าเกมที่แล้วเราไม่ชนะแบบว่าเยี่ยมมากเยี่ยมมากออกไม่ได้
แต่ว่าเกม 5 4 3 2แต่ว่าเกมนี้เราแพ้ไม่เป็นไรเพราะว่าเราตอบถูกแต่ว่าเราแบบ
อื
เข้าใจคำถามผิด
เออ
ม
มัน
เฉยๆ
มัน
ประมวลผลไม่ทัน
เออใช่มันสับสนคำถาม
คือเกมนี้มันก็อาจจะมีสมองเข้ามาอีกสักแบบ 50%อะไรประมาณนี้
เอ
เอ
เอ้า
้ย
อ
ด่ากูโง่
ใช่ ใช่
อ่ะ
แต่ดีที่ว่ากูผิดข้อแรกแล้วกูจำไง
ไม่แต่อ้อนยังมีข้อถูกอยู่นะ
เออ
ข้อก่อนหน้านี้ที่เราแบบถามเรื่องเอลพีกัน
เออ
ได้เหรอ